ค่ะ อันนี้จะเป็นแปลงของผักกาดจ้อนนะคะ อันนี้อายุของผัก ได้ประมาณ7วันค่ะ ผักกาดจ้อนได้ประมาณ7วันแล้วนะคะ อันนี้เพิ่งรดน้ำไปค่ะ อันนี้ได้12วัน นางกำลังสวยกำลังเป็น เด็ก ตะตะเอ้อตะเอ้อ อันนี้ก็จะเป็น ผักชีฝรั่งนะคะกำลัง เป็นกระจุกกระจุกเลยค่ะ อันนี้ผักชีฝรั่งอายุของเขาก็จะได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์นะคะ1อาทิตย์ จะออกมาเป็นกระจุกกระจุกแบบนี้นะคะ นี่ผักกาดจ้อน อันนี้20กว่าวันแล้วค่ะ กำลังจะปริดอกออกมากำลังจะเริ่มมีดอกออกมา ผักบุ้งจีนค่ะ ผักบุ้งขาว ผักบุ้งจีนไว้กินกับ ส้มตำค่ะ อันนี้ผักกระแยงหรือผักกระแยง ผักกระแยงไว้แกงกับหน่อไม้ไว้ใส่ อ่อมหอยจุ๊บนะคะ ผักพายหรือผักฤาษี ผักพายหรือผักฤาษี มะเขือคืน มะเขือ ลูกของเขา ดอก ไว้ต้มกินกับน้ำพริกค่ะ อร่อยค่ะ ต้มกินกับน้ำพริกกำลังพอดีเลย อันนี้ก็จะเป็น ต้นกล้าของ ใบแมงลัก ใบแมงลักหรือผักอีตูค่ะ ได้1อาทิตย์และอายุของเขา อันนี้เขาเรียกใบอะไรนะ ใบขิง ใบขิงแขง ใบขิงแขง ใบแขงขิงหรือว่าใบขิงแขง ที่เราใส่ซุปหน่อไม้หอมๆอะค่ะ ผักกระแยง ผักกระแยง อันนี้ ดูท่าทางจะหมดปุ๋ยละ นี่ผักชีฝรั่งปลูกในกระถางค่ะ อันนี้อายุของเขาประมาณ 15 วันแล้วค่ะ สวยงามมาก ผักพื้นบ้าน ต้นผักหอมแบง อุ้ยมีใบเตยด้วย เตยหอม หอมม่วงสวัสดีค่ะบ๊ายบาย